ประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของมวยไทย เป็นสถานที่สุดท้ายบนโลกใบนี้ที่คุณไม่อยากจะเริ่มมีเรื่องไร้สาระแบบนี้ อย่าได้มีปัญหาที่ประเทศไทย เพราะคุณจะต้องนกเอาอย่างแน่นอน ในเพลงชาติของเรามันมีเนื้อร้องที่ร้องว่า ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด อย่างที่ทั่วโลกเขารู้กันว่าคนไทยส่วนใหญ่เป็นคนใจดี ยิ้มแย้มแจ่มใส Land of Smile แต่แต่แต่อย่าได้เผลอมีเรื่องกับคนไทยเชียวล่ะ ถึงแม้ว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่เคยเรียนมวยไทย แต่มวยไทยต่างหากมันอยู่ในสายเลือด มันจะโผล่มาในยามที่จำเป็น เป็นเรื่องเล่าที่ต่างชาติออกมาเตือนกัน จนเกิดคำค้นหาที่ว่า Don't mess with Thai people หรืออย่ายุ่ง อย่ามีเรื่องกับคนไทย คลิปนี้แอดจะยกตัวอย่างมาสามเหตุการณ์ เมื่อสตรีมเมอร์ผู้ก่อความน่ารำคาญ ไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ไปพูดดูถูกคนญี่ปุ่นอย่างโน้นอย่างนี้ และบอกว่าอเมริกาจะทิ้งระเบิดปรมาณูที่ญี่ปุ่นอีกครั้งแต่คนญี่ปุ่นไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าถูกทางการญี่ปุ่นแบนออกจากญี่ปุ่น และเมื่อสตรีมเมอร์แนวนี้มาเที่ยวที่เมืองไทย และมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จนเกือบได้ไปคุยกับรากมะม่วง
Thailand is not Japan.
I wanna fucking gut your alive.
Wow, you don't do that, man. What is he thinking?
Yo, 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 I'm yo, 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 I didn't mean to, I didn't mean to. I'm YouTuber, YouTuber. Yo, stop, stop, don't do that.
แม่จากเหตุการณ์นี้เรียกได้ว่านี่คนไทยคือใจดีแล้วนะ รากมะม่วงเกือบมีเพื่อนคุยซะแล้ว ถึงขนาดที่ฝรั่งชาวต่างชาติยังออกมาบอกว่า นี่คุณไม่รู้จักมวยไทยซะแล้ว แถมยังเปิดคลิปบัวขาวโชว์กันไปเลย
He doesn't know. I don't think he knows about Muay Thai, man. You don't want to. It, what am I saying? It's Buakaw. Buakaw. There we go. Look at this. Look at this. You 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 do not want to mess with this guy. Dude, when was this posted? twelve years ago. Holy.
การได้เลย
สถานการณ์ต่อมาคือคนไทยในออสเตรเลีย โดยเธอได้ให้แคปชั่นว่าไปกินพิซซ่าอยู่ดีๆก็โดนบูลลี่เรื่องสัญชาติ
You said you speak the truth.
เป็นเรื่องราวของคนไทยในออสเตรเลียที่พวกเขาได้ไปกินพิซซ่าแล้วจู่ๆก็มีหนุ่มชาวออสซี่เสื้อขาวหันมาคุยด้วยประมาณว่าถามหาซองบุหรี่ของเขามันหายไป
If you
หลังจากนั้นก็ยังหันมาถามอีกว่าพวกคุณน่ะมาจากไหน พวกคุณไม่ใช่ชาวออสเตรเลียนี่มันคือประเทศของพวกฉันหลังจากนั้นก็เกือบจะมีเรื่องอยู่ในร้านแต่พี่ผู้ชายคนไทยคือสติดีมากๆ
Who you bring with you here?
I bought her a pizza.
Huh?
You have told me tonight that you speak the truth. You just said you were going to show me something.
Yeah.
Okay? You said you speak the truth. If you are speaking the truth, you will show me something.
Yeah.
Come on,
Yeah, yeah,
show me.
และอย่างที่แอดได้บอกว่าคนไทยมวยไทยมันอยู่ในสายเลือดสรุปก็ได้มาโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยแก่หนุ่มออสซี่และดูจากท่าแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าคุณพี่คนไทยคนนี้เรียนมวยไทยมาหรือเปล่านะแต่ดูจากรูปแล้วพ่อหนุ่มออสซี่คงนี้คงได้ริมลองรสชาติของแม่ไม้มวยไทยไปอย่างจัดเต็ม ซึ่งเรื่องราวสถานการณ์ที่แอดยกตัวอย่างมาและเทรนด์ Don't mess with Thai people คนไทยเท่ากับมีมวยไทยอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วมันจะออกมาในเวลาฉุกเฉินจริงๆงั้นเราลองไปดูความคิดเห็นคนไทยและคนต่างชาติว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ ความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่าฉันไม่เคยไปเมืองไทยหรอกนะแต่ฉันรู้สิ่งหนึ่งคืออย่าได้หาเรื่องกับคนท้องถิ่นเพราะเพื่อนบ้านและคนระแวกนั้นทั้งหมดจะเข้ามารุมกระทืบคุณจนบาดเจ็บสาหัสได้ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศที่ชิลที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนื่องจากว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมคนไทยส่วนใหญ่จึงคุ้นชินกับนักท่องเที่ยวที่ทำตัวโง่ๆแบบนี้อยู่แล้วหวังว่าผู้ชายคนนี้จะไปเวียดนามหรือกัมพูชานะเขาคงได้ตายแน่ๆ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าคนไทยเหล่านั้นถือว่าใจดีมากๆพวกเขาแค่ขู่ให้คุณกลัวซึ่งจริงๆแล้วมันมีคนพร้อมบวกพร้อมชกพร้อมต่อยก่อนที่จะคุยซะอีก ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าอย่าได้มีปัญหาที่ประเทศไทยเพราะคุณจะต้องนกเอาอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าประเทศที่เป็นต้นกำเนิดของมวยไทยเป็นสถานที่สุดท้ายบนโลกใบนี้ที่คุณไม่อยากจะเริ่มมีเรื่องไร้สาระแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมาน่าจะมาจากคนไทยเขาได้บอกไว้ว่าในเพลงชาติของเรามันมีเนื้อร้องที่ร้องว่า ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด ความคิดเห็นจากต่างชาติคนต่อมาได้บอกไว้ว่าประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นประชาชนของประเทศเขามีอิสระมาโดยตลอดพวกเขาไม่ได้อ่อนแอเพียงเพราะชาวตะวันตกมองว่าประเทศไทยเป็นสถานที่แห่งการเสเพไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นเรื่องจริงประเทศไทยยังเป็นประเทศที่ภาคภูมิใจในศาสนาพุทธพุทธศาสนาของประเทศไทยสามารถย้อนกลับไปถึงสมัยพุทธเจ้า ความคิดเห็นต่อมาจากคลิปคนไทยสู้กับคนออสซี่คนไทยคนนี้ได้บอกไว้ว่า ได้เผยแพร่มวยไทยค่ะ ถือว่าเป็นการเผยแพร่แม่ไม้มวยไทยให้ต่างชาติได้ชิม ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าประเทศไหนๆก็มีคนกุ้ยเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมาจากชาวออสซี่ได้บอกไว้ว่านี่มันเป็นเรื่องที่น่าขยะแขยงในฐานะที่ฉันเป็นคนออสเตรเลียฉันบอกได้เลยว่าเราชอบคนไทย ความคิดเห็นต่อมาจากคนไทยได้บอกไว้ว่าอยู่ต่างประเทศต้องแบบนี้ค่ะ เราไม่ได้ไปหาเรื่องใครแต่ถ้าโดนก่อนได้เห็นสีเลือดแน่จะได้รู้ว่าเป็นคนชาติไหน ผู้หญิงก็โดนค่ะ แม่หญิงไทยเราก็เลือดนักสู้ใช่ย่อยถึงขนาดเกิดคำ search ที่ว่าอย่ามีปัญหากับคนไทยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วแหละและเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้และก่อนจะจากกันไปก็ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณคลิป original ต้นฉบับทุกคลิปขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอ และเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ